คืออยากจะบอกว่ามันมีถ้ามันมีทางเลือกเนี่ยเราควรจะใช้โอกาสซื้อมากินมา10,000
ค่ะ
กว่าบาท
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
แต่มีความรู้สึกว่ามันฟื้นเร็วมันก็คือออกซิเจนอ่ะใช่ไหมเมื่อเข้าไปในกระแสเลือดได้เร็วเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันฟื้นฟูเร็วเท่านั้นอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าอาจารย์ติดเตียงอยู่พอกินเอโดซีไปประมาณเดือนครึ่งคือเข้าขวดที่3หรือที่4อะไรนี่จำไม่ได้
ค่ะ
อยากเดินแล้วนะฮะ
ค่ะดังนั้นคืออาจารย์มั่นใจเลยนะคะว่าจะแบบดีขึ้นจากเอโดซี
น่าจะเป็นอย่างนั้นไง
ค่ะ
เพราะว่าอันนั้นคือสิ่งที่มองไม่เห็นใช่ไหมแล้วเรากินอยู่อย่างเดียว
ค่ะ อ๋ออาจารย์ทานอยู่อย่างเดียว
ตอนเดินอ่ะมันจะหาย
ค่ะดังนั้น ค่ะ
คนก็นึกว่าขยันบอกไม่ได้ขยันคือถ้านั่ง5 นาทีปั๊บยึดละ
ค่ะ คือเท่ากับว่าเวลาเรานั่งบ่อยๆเนี่ยก็คือมันไม่ดี คือเหมือนกับว่า แขนขามันจะยึด แต่ถ้าเราเดินเนี่ยเราก็จะเหมือนแบบว่าโอเคมีเรี่ยวแรงขึ้นก็คือ
ออกกำลังกาย
อ่า ก็จะคล่องตัวขึ้น
ดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นไม่รู้แต่เราอยากเดินใช่ไหมแล้วเราก็เดินได้
ค่ะ ค่ะ
เราก็ดีใจ
ค่ะ
แล้วเดินแต่กี้ก็เห็นอยู่แล้วว่าถ้าเดินอย่างเงี้ยอาจารย์ทิ้งไม้เท้ามาเนี่ย3
ค่ะ
เดือนแล้ว
โอ้ค่ะสุดยอดค่ะ
นะครับ
ก็ขอบคุณอาจารย์นะคะที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนที่มีภาวะเส้นตีบ
ใช่
ค่ะโอเคขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะ